สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ใน Roblox Map Midnight Field อย่างแรกเลยในการเข้ามาทำงานที่นี้คือนั่งเล่นเกมตู้
เออ
อือ
เออ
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 เออ เออ
เออ
เออ ตายไม่ได้ไรสัตว์
โอเคเอาของไปไว้ที่ชั้นวาง
มึงดูมันฝรั่งเลย มึงดูเลยในซูเปอร์มาร์เก็ตดิมึงดูดิโป้มานี่เร็ว
ทำไมวะ
มึงดู บล็อก เป็นบล็อก
เรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น
หุ้ยแม่มึงเหี้ยโอ้โห
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
โอ้โห โอ้
เมื่อกี้มึงโดนอะไรวะตรงไหนอะ
เหี้ยในห้องเลยไอ้สัตว์
กูไม่เห็นเหี้ยเลย
อุ้ยเหี้ย
มันคือคนที่หายไปแน่เลย missing bacon เขาชื่อแม็ก สูง6 ฟุตน้ำหนัก150อะนะอายุ16สีตาสีฟ้าแต่กูเห็นสีดำ
เออแค่เอาข้อมูลสำคัญมา
เฮ้ยมีรถมา โอ้มีรถมา
ไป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 มึงเป็นใครไอ้สัตว์
เฮียดอมโทเรโต้ไอสัตว์นี่ขึ้นเลยเฮีย
อ๋อมาเติมน้ำมัน ไปเลย
<laughs> บา ย
<laughs> เราไม่กลัวผีใช่ไหม
เป็นเด็กปั๊มอย่าไปกลัวดิโป้เฮียแต่มึงเดินนำหน้ากูดิ
ปิดเสียงเลยเฮียไม่มีว่ะเป็นไปไม่ได้
เฮียเดี๋ยวมีถั่วโถส้วมโผล่มานะ เฮ้ยตัวดำว้าวสวัสดี
เฮียว้าว
สวัสดีมามามา
นั่น
เอ้ยนี่ไงรถมาแล้วพุ่งเข้ามาในร้านเลย อุ๊ฟ มันเป็นไรวะเอ้ย
What the fuck เฮ้ย
เดินเข้ามาในร้านเขาไม่เป็นไรเลย
เชี่ยพ่อมดไอ้เหี้ยหน้าตาแบบผวามากเลยโฟนโดนรถชนมาแล้วไม่เป็นไรเลยอะ
เหรอกูเห็นมันหน้ามันมุดมาจากใต้ท้องรถ
<laughs> แล้วเราคิดตั้งคิดตั้ง ไอ้เหี้ยมันเหมือนไอ้คนเมาเลยอะ ไอ้เหี้ยเหมือนว่าเมาเลยโฟน
เฮ้ยมันถอยรถขึ้นฟุตบาทด้วยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ว้าว โอ้ยเหี้ย อุ้ย
อะไร
ไอ้สัตว์สะดุ้งมึงไอ้เหี้ย
นั่นไงยืนอยู่เลย
เฮ้ยหวัดดี
สวัสดีครับน้าผี ว้า เดินไปวงกลมเดินไปวงกลมเดินไปวงกลม
ผมกลมเหี้ยอะไร
เอ้าเหี้ยแล้วมึงจะให้กูเดินเข้าปั๊มทำไมวะ
รถชนปังไอ้เหี้ยตายห่า
ปีนปีนไอ้โปปีนปีน
ว่า
ปีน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 บายอ่ะ
<laughs> บาย
เฮ้ยโอ้ชนกันโอ้
ไอ้หุ้ยวู
อุบัติเหตุอุบัติเหตุโป
้ ไอ้เหี้ยสมจริงเหี้ย คือมึงกลัวหรือว่า
เฮ้ย อะ
อะไร
อะไรวะ อยู่มันก็ jump scare อะไรวะ
จำแก่อะไรวะ
มันมีเสียง jump scare แต่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เฮ้ยมีรถมาอีกแล้ว
กูเว้ยคุณผู้หญิง เชี่ย โฟนรอบนี้มึงต้องไปบริการแล้ว โอ้โอ
ขึ้นไปยำตำแหน่งเฮ้ยหน้ามันเปลี่ยน อีดอกนั่นน่ะเป็นผีโป อีดอกนั่นเป็นผี
เออดิ
เฮ้ย อะไรอะ
Grab the gun and watch the door the monster ก็มีไปเอาปืนไปเอาปืน
ไหนเอ้ยนี่ไง
เอาใครเก็บปืน
กูเก็บมา
มึงยิง
ไหนเอ้ยเหี้ยเอ้ยมึงอะ
สวัสดีครับ
ยิง
<laughs> อะไรอะ
ปะไอ้ไปรอรถบัสกัน กลางกระบาลเลยใช่ไหมเมื่อกี้
หมดแม็ก
รถเมล์
ป
เมล์
ี
เฮ้ยได้วะ รถเมล์พากูกลับบ้านแถวนี้มีปีศาจไม่อยากอยู่แล้ว
กับ บ้าน
กลับบ้าน
กดอะไรอะอ๋อเนี่ย
อี
yes yes
กลับบ้าน